สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานมากทั้งไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำ short ใดๆ คือไปพักร้อนมานานสุดๆเลยก็กลับมาแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ The Sims มีภาคใหม่ เพิ่งปล่อย Expansion Pack ออกมาทุกคน อันนี้คลิปนี้ no sponsor นะ เสียเงินซื้อก็จะขอแบบคอมเมนต์สิ่งที่ชอบไม่ชอบตามตรงเลยละกัน ก็เอ่อเดี๋ยวขอ recap สั้นๆก่อนว่าภาคนี้เขามีอะไรใหม่บ้าง ในภาคนี้นะทุกคน เออเขาจะมี map ใหม่ก็คือ Jippy Point ซึ่งมันจะประกอบด้วย สาม ย่านหลักๆด้วยกันก็คืออันแรกอ่ะเป็น Vanderwood Wilds แล้วก็จะมี Crystal Valley แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Jellyfish Junction ซึ่งมันก็จะมีเป็นแบบ เอ่อทะเล เอ้ยไม่ใช่ทะเลดิเขาเรียกว่าอะไรอะที่เหมือนแบบคนไปพายเรือแคนูกันอะซึ่งจริงๆอ่ะอ่ะใน The Sims อะมันก็คือทะเลแหละ เพราะว่ามันเป็น location แบบ map ทะเล คล้ายๆแบบภาค เอ่อไอซ์แลนด์อะแล้วก็จะมีแม่น้ำมีบ่อน้ำพุร้อน แล้วก็มีโซนท่าเรือ ซึ่งกิจกรรมใหม่ๆภาคเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ เออคล้ายๆในหนังอ่ะ เคยดูป้าหนังแบบวัยรุ่นที่แบบเมกาวัยรุ่นปิดเทอมจะไปค่ายแคมป์สักอย่าง แล้วก็แบบไปอยู่ริมทะเลสาบตรงบ้านไม้ แล้วก็มีฆาตกรโรคจิตวิ่งไล่อะไรแบบนั้น <laughs> ทุกคน ซึ่งตอนที่เห็นตัวอย่างภาคเนี้ยคิดว่ามันน่าจะเอามาแบบมโนเล่นได้เยอะอะหลากหลาย นึกออกว่าสร้างเนื้อเรื่อง เอ่อแล้วก็หนึ่งในไอเดียนั้นก็คือเราอ่ะจะทำเป็น boarding school ก็คือทำเป็นโรงเรียนประจำนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ่อโรงเรียนประจำเวอร์ชั่นของเราจะออกมาแบบไหน ซึ่ง location ที่เราเลือกอ่ะ มันก็จะเป็นล็อตที่ว่างอยู่ สี่สิบคูณยี่สิบ ตรง Crystal Valley อ่ะเราก็จะเลือกตรง location นี้ ซึ่งมันก็เล็กแหละ แต่ว่าเราว่าโรงเรียนประจำในชนบทอะไรเงี้ย ข้างทะเลสาบมันก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะจริงๆก็คือขี้เกียจสร้างแหละ ยอมรับไปเถอะ <laughs> อันนี้เราก็จะแบบสร้าง เอ่อ exterior ก่อน ซึ่งอันเนี้ยก็จะแบบ เออ ลองหารูปจาก Pinterest ดูเนาะทุกคนว่าแบบ เออ บ้านสไตล์ชนบทเนี่ย มันจะเป็นแปลนบ้านประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นไอเดียเวลาแบบ เออ คนสร้างสร้างบ้านอ่ะ อาจจะแบบสร้างแปลนไม่ค่อยเก่งหรอกว่าก็แบบลองหาแปลน reference จากใน Pinterest ดู มันก็จะมีแปลนทั้งที่แบบว่าเหมาะสำหรับเอามาสร้างซิมหรือว่าแปลนบ้านจริงๆอะไรเงี้ย คือคนเขาก็แชร์กันค่อนข้างเยอะเนาะ อันนี้เราก็ เอ่อ คือเราอยากให้มันมีเป็นแบบหอคอยอ่ะ หกเหลี่ยมนึกออกป้าแบบในหนังอ่ะ ที่มันจะมีแบบไป feel ห้องใต้บันไดเป็นแบบห้องสันทนาการเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า คิดว่ามันก็น่าจะเก๋ดี อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า สร้างหกเหลี่ยมขึ้นไป มันอาจจะเตี้ยเกินนะ แล้วก็เลยขอสร้างเป็นแบบ step หอคอยขึ้นหลังคาขึ้นไปหน่อย อืม แล้วก็เออ มันต้องมีอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นแบบปล่องไฟเนาะ มันคือเราอะแพลนว่าชั้นล่างสุดอะอยากจะให้เป็น library ห้องหนังสือที่แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะเตาผิงให้เด็กๆมานั่งชิล เนาะ แล้วก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ คือเราสร้างเราสร้างหลังคาในซิมไม่เก่งเลยเว้ย <laughs> อันนี้ก็แบบเล็งเล็มเล็งเล็งเล็งอยู่ว่ามันเออมันควรจะออกมาเป็นมูดไหนอะ ก็หรือจะเป็นระเบียงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองวางวางดู อ่านี่อ่ะก็ลองตัดตัด มันแบบ มันมันหา มันหาอะไรลงล็อกไม่ได้เลยเว้ยทุกคน คือจริงๆมันคงมีแหละนะ แต่เราก็นึกไม่ออกไง นึกออกไหม วางยังไงให้ไม่ตลก เฮ้ยจริงๆอย่างนี้ก็ไม่ตลกนะ หรือว่ามันควรจะเป็นแบบระเบียงที่ออกไปเดินได้ ซึ่งการ การ เออ อันเนี้ยเราก็ลองวางเป็นแบบว่าหกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมดูก่อน ซึ่ง เราว่ามันน่าจะกลิช คือแบบ เข้าไปโผล่ในตัวบ้านเว้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไง เดี๋ยวขอกลับมาแก้นะ อันนี้ขอวางเป็น เอ่อ reference ไปก่อน แล้วก็อ่าเลือกหน้าต่าง ซึ่งไอเดียนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัว exterior บ้านของเรามันควรเป็นแบบไหนเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นไอเดีย เห็นบ้านแบบบริเวณรอบๆรอบๆในแมปปะเนี่ย เนี่ย ในแมปรอบๆ คือ เราลองดู เราลองสังเกตเขาดู เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม อารมณ์นั้น หน้าต่างเขาจะเป็นแบบเหมือนมีบานประตูช่องเยอะๆ เห็นปะ ช่องหน้าต่างเยอะๆ แบบบ้านหลังนี้ เออ เราก็เลยคิดว่า อ่ะ เนี่ย ให้มันไม่แปลก แปลกแยกกับบริเวณแบบ neighborhood กันจนเกินไปอ่ะ ก็เลือกหน้าต่างให้มันเป็นสไตล์เดียวกัน กับบริเวณรอบ สีหลังคาหรือว่าแบบ เออ วอลเปเปอร์ต่างๆ อ่ะนี่ เป็นช่องๆเยอะๆใช่ปะ ยกระดับขึ้นมาหน่อย เออ ก็จะ คือเราอ่ะจะวางแบบ เราจะยังไม่ค่อยเลือกสีเว้ย ตอนแรกๆอ่ะ เราจะวางให้เป็นแบบ พล็อตไอเดียก่อนว่า เออ อยากได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีความแบบ เออ เพิ่ม layer เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มแบบ detail ให้มันดูมีอะไร ก็อาจจะมีหน้าต่างแบบที่มีบานพับขึ้นมาบ้าง หรือว่า เออ เป็นแนวสูง แนวยาวแบบไม่มีบานพับผสมกัน แนวสั้นก็จะอยู่ตรงแบบที่เป็นบริเวณเขาเรียกว่าอะไรอะ corner มุม มุมบ้านต่างๆ ประตู วางเทียบดูก่อนว่าแบบไหน แบบไหนจะดูเหมาะที่สุด นะอันนี้ก็จะ ตรงนี้อยากให้มันเป็นแบบเราเห็นบ้านอีกหลังหนึ่งในในหมู่บ้านมันดูเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีหน้าต่างกว้างๆบริเวณด้านหน้าเนาะอันนี้จะวาง เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรด้านหน้าก็จะโชว์ให้โปร่งขึ้นมาหน่อยอ่าด้านหลัง วางไปก่อนก็เดี๋ยวจะมีมาเก็บรายละเอียดปรับอะไรต่างๆดีเทล ให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นทีหลังเนาะ ก็เออ ยังยังคิดว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ หลังคายังแปลกๆนิดนึงป่ะทุกคน อันนี้ก็เราพยายามแบบปรับสีอยากได้สีเขียวอะสีเขียวแบบ มรกตนิดนึงอะ เนี่ยเหมือนบ้านเหมือนบ้านหลังไกลๆตรงนั้นอะ หาไม่เจอวะมันมีแต่แบบเขียวเป็นแป้นนะเขียวใบตองอะ อ่ะอันนี้ก็ น่าจะลงน่าจะลงที่ตัวนี้อ่ะไฟนอก ส่วนตัวรอบบ้านก็จะ เอ่อทำเป็นแบบระแนงไม้แล้วก็ ชั้นหนึ่งอยากให้เป็นอิฐ ซึ่งอิฐอะอยากได้เป็นสีแบบ drop ลงมาหน่อยให้มันไม่ขัดกับสีเขียวตรงหลังคาเนาะให้มันเข้าๆกัน หน้าต่างนี่ก็คิดว่าอืมสีขาวแหละเพราะว่ามันก็จะเหมือนตัวตรงระแนงไม้ของเราเนาะ อ่ะอันนี้ก็เราจะทำเป็นลานหน้าบ้านเป็นเหมือนแบบ เทอเรสให้นั่งพักเอ่อพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนเข้าโรงเรียนนะ หรือแบบโซนผู้ปกครองมารับส่งนักเรียน แต่จริงๆอ่ะเอ่อ ลองแอบลองแอบเล่นในระบบของ Getaway เนี่ยแต่ว่าไป เล่นของที่อื่นอ่ะหมายถึงว่าไปพวกแคมปิ้งต่างๆอ่ะ คือ เราว่ามันยังมีบั๊กอยู่นะเกมมันมันเพิ่งมาแหละมัน มันเลยเหมือนแบบยังมีบั๊กอยู่แต่ว่า อี เอ เขาก็ ค่อนข้างที่จะแก้ไขบั๊กเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะเป็นประจำ ก็เลยไม่ค่อยห่วงอะเราว่าเล่นไปสักพักก็บั๊กก็น่าจะน้อยลง อ่ะอันนี้เราก็ทำ terrace เนาะ แล้วก็ติดกระถางต้นไม้ดอกไม้ คือ จะบอกว่าอีพวกแบบต้นไม้ดอกไม้อะเราใช้คุ้มมากทุกครั้งที่สร้างบ้านคือ มันแค่เติมสีเขียวเข้าไปมันสวยขึ้นทันตาเห็นเลยทุกคน เป็นเหมือนกันปะ <laughs> เนี่ยแล้วเราก็เอ่อ แปะรอบๆบ้าน คือเราอะพยายามจะให้มันดูมี dynamic แบบต้นไม้ไม่นิ่งเกินไปก็เลยแบบว่าอาจจะดูรกนิดนึงนะแต่แต่เชื่อเราเดี๋ยวตอนจบมันจะสวยเว้ย <laughs> มีการมีการใช้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ debug สูตร debug เข้าช่วย ก็พวกแบบ เอ่อ ของประดับตกแต่งต่างๆ ก็ใส่สูตร debug เข้าไป มันก็จะมีแบบต้นไม้แปลกๆ ทุกคนลองกดดูมันก็จะธรรมชาติมากขึ้น อ๋อ เป็นภาค Blooming Kit ที่เคยแจกฟรีอยู่ช่วงหนึ่ง คือเราไม่ได้มีครบทุกภาคอะ อันเนี้ยซิมอะ เราขาด ขาดอยู่ สามสี่ ภาคอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ เอ่อ พวก kit ต่างๆ ที่เป็นแบบ decoration หรือว่าแพ็คเสื้อผ้าต่างๆ อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ซื้อเลย อืม แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการแบบต่อเติมขึ้นไปข้างบน ซึ่งจริงๆอ่ะ เขาบอกว่าภาค AdventureAwaits อ่ะ คือยิ่งเรามีภาคเสริมเยอะอ่ะ จะยิ่งสนุก เพราะว่ามันจะมีโหมดบังคับเนื้อเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไร การใส่กิจกรรมว่าอยากให้คนมาทำอะไรในพื้นที่นี้อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้สมจริงยิ่งขึ้น ถ้าเรามีหลายแพ็คนึกออกปะ เออ แต่ภาคที่เราขาดอ่ะ เออ ภาคที่เกี่ยวกับ gameplay อ่ะ เราขาดประมาณแบบ สามสี่ ภาคอะไรเงี้ย แต่ว่าพวก kit ของตกแต่งอ่ะ มันไม่ได้มีผลหรอก อันเนี้ยที่เราบอกว่า เออ interior เขาเรียกว่าอะไรกะหลังคามันจะน่าจะ glitch เข้ามาใน interior ที่บอก เดี๋ยวต้องมาแก้ ขอวางเป็นภาพรวมกว้างๆก่อน อันนี้ก็พยายามจะหาปล่องไฟ ซึ่ง ตลกอ่ะ มันไม่พอดีอ่ะแก กำลังคิดว่า เออ เว้นโล่งไปเลยดีไหม แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีตรงสีเทาๆตรงกระเบื้องตรงเนี้ย ให้ดูเป็นแบบเหมือนโพรงเข้าไป อืม พยายามวางแล้วไม่ได้ไม่ไหวก็อย่าฝืนเลย ถ้างั้น เปลี่ยน เปลี่ยนสีกระเบื้องแทน ลองอันนี้ก็ยังพยายามอยู่ อ่า อันนี้เราก็คิดว่ายอมแพ้แล้วล่ะ ทาสีกระเบื้องแทนละกัน ประมาณนี้ อ่ะ กลับมาที่ลานหน้าบ้านกันต่อ เราพยายามจะเลือกสีไม้ให้แมทช์กับตรงบันไดทางขึ้นนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระเบื้องจากภาคใหม่เลย AdventureAwaits โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น debug หรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคน แต่เป็นของภาค Cottage คือจริงๆมันจะวางแค่อีตัวระแนงก็ได้เว้ย แต่ว่าอยากให้มันดูแบบมี layer ให้ดูสมจริงความเป็นแบบไม้เลื้อยอะเนาะ มันก็ต้องมีความแบบไม่เท่ากันบ้าง อืม อันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนแบบโรง โรงจอดรถ ซึ่งจริงๆจะเอามา adapt เป็นเหมือนแบบห้องเรียนวิทยาศาสตร์ อืม เหมือนเรียนในโรงจอดอะไรเงี้ยเนาะ มันเป็นอาคารแยกประมาณนั้น ลองปรับประตู อันนี้ก็ปิดขอบปิดขอบบ้าน ด้วยการเติมสีเขียว สูตรเดิมรักสูตรจำเป็นนะทุกคน เพิ่มสีเขียวธรรมชาติให้ดูแบบว่า สดชื่นมากยิ่งขึ้น อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การมาหลอดของ Getaway อ่ะ มันเสียเงิน ยิ่งหลอดใหญ่แบบตกแต่งดีอะไรเงี้ย ก็เหมือนยิ่งแพง เหมือนเวลาแบบไปพักร้อนที่แบบว่า เอ่อ ภาคอะไรนะ outdoor retreat ป่ะหรืออะไรอะที่มันเหมือนแบบไปที่พักอื่นได้ แล้วมันจะต้องจ่ายเป็นรายคืนอะอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าเราก็มโนได้ไงว่าเหมือนเป็นการแบบถ้ามาโรงเรียน BoardingSchool เนี่ย ค่าเทอมมันก็จะแพงกว่าโรงเรียนรัฐ <laughs> เพราะว่ามันต้องมีค่าอยู่อะไรอย่างงี้ด้วยนึกออกปะค่าหอ อาจจะมโนอย่างนั้นได้ ซึ่งอันนี้ไม่รู้หลอดเนี้ยจะเสียเงินเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าน่าจะตกแต่งแน่นอยู่แล้วก็ใช้ของแพงอ่ะ มันก็จะถัวเฉลี่ยกันไปแบบเผลอๆคือละพันอะไรอย่างเงี้ยปะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอันนี้เราก็แบบพยายามตกแต่งหน้าดิน ตกแต่งเอ่อ exterior ด้านนอกด้วยการประดับต้นไม้ต่างๆ ต้นไม้ดอกไม้ ตามขอบมุม นี่ อันนี้ก็พยายามวางให้ครบทั้งขอบ แต่ตรงลานข้างหลังอะแอบมีไอเดีย คือตอนอยู่โรงเรียนอะทุกคนเรียนวิชาเกษตรกันปะเราก็คิดว่าข้างหลังอะเดี๋ยวทำเป็นแบบโซนแบบโซนปลูกผักสวนครัวเพื่อให้นักเรียนแบบทดลองการเกษตรแล้วก็สามารถเอาพืชผลมากินได้จริงๆดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้โซนต่างๆก่อนอ่าภาพรวมโอเคนะทุกคนมามามาเดี๋ยวตกแต่งที่นั่งรอข้างหน้ากันดีกว่า คือตอนนี้เราจะพยายามเคลียร์ข้างนอกให้ให้เสร็จแหละให้เสร็จให้หมดก่อน จะได้ไม่ต้องแบบวนกลับมาทำข้างนอกเนาะอ่ะก็ทำเป็นเหมือนแบบโซนนั่งรอซึ่งแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเราก็จะพยายามให้มันมีแบบความเขียวๆติดมาเนาะเช่นแบบกระถางต้นไม้หรือเก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยก็ให้มัน match กับหลังคา การติดไฟประดับจะไฟหิ่งห้อยก็ต้องมาเคล็ดลับของเรานะ คิดอะไรไม่ออกแปะต้นไม้ คิดอะไรไม่ออกแปะไฟหิ่งห้อย เกือบทุกเกม <laughs> มันสวยขึ้นจริงเว้ยแบบว่ามีไฟหิ่งห้อยมีต้นไม้เนี่ยโอ้ดูสบายตาละอ่ะก็จะมีแบบเออดูร่มรื่นดูร่มรื่นมีกระดิ่งหน่อยเพื่อแบบมานั่งพักเพลินๆจะได้มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็ควรมีอะไรอีกอะ เออพวก activity กิจกรรมต่างๆเนาะแบบที่บอกไป เออพวกแบบโซนปลูกผักอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องมา เอออันนี้คิดว่าแบบ ตรงลานหน้าบ้านอะ มีโต๊ะ เขาเรียกว่าอะไรจิบกาแฟซื้อกาแฟมานั่งวาง มาส่งลูกส่งหลานรอรับลูกรับหลาน หรือว่านักเรียนตอนพักเบรกอยากออกมานั่งแบบ เมาข้างนอกอะไรอย่างงี้เนาะ free time ก็ออกมานั่งข้างนอกได้ นี่ มีตะเกียงวางเพิ่มความสว่างหน่อย ติดโนม โนมแบบในสวนต่างๆดูดี รู้สึกน่าเรียนแม้ทุกคน <laughs> มาทำโรงข้างหลังกัน นี่เป็นเหมือนแบบ โรงเกษตร greenhouse เพราะฉะนั้นเราคิดว่า เราต้องย้ายประตูมาข้างหลังเลยแบบว่า สามารถ เข้าออกจากข้างหลังดีกว่า มันจะได้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรลิงก์กับข้างหลังหน่อยอะไม่ใช่แบบข้างหลังลอยๆมาเลยก็ดูแบบว่าเออมีประตูมีทางเข้าอะไรสักอย่างเพื่อให้ยังไงทุกคนก็ต้องเดินมาด้านหลังอะไรเงี้ย เนาะ มูประตูมาไว้ข้างหลัง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลบ เดี๋ยวลบเอ่อรอย paint ที่พื้นข้างล่างด้วย มันจะได้ไม่แบบ แปลกแยกโดดเดี่ยวจนเกินไป ลบ ลบพวกแบบรอย paint พวกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไฟเฟย move มาข้างหลัง อ่าอันนี้กิจกรรมเหรอ ตอนแรกคิดว่าแบบเป็นโรงเลี้ยงไก่ดีปะวะ หรือแบบ เลี้ยงผึ้ง แล้วก็ ปลูกผัก ขอเลือกก่อน ปลูกผักแม้จะได้แบบปลูกเสร็จแล้วเอาไปกินได้จริง ให้นักเรียนทดลอง หรือปลูกแมลงดีเพื่อแบบเรียนเหมือนเรียนชีวะอย่างเงี้ยนึกออกปะ เป็นต้นไม้แล้วกัน แล้วก็ปลูกผึ้งเอารังผึ้งไปไปกินได้ เป็นเหมือนแบบ ชั้นเรียนแบบ เคยตอนเด็กๆเคยเรียนป้าปลูกถั่วงอกอะไรเงี้ยแล้วก็ <laughs> เอาไปกินได้จริง ฟักไข่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นโซนเล็กๆโซนพืชผักสวนครัววิชาเกษตร อ่ะเพิ่มความสว่างหน่อย ประมาณนี้ภาพรวม ก็ดูแบบชนบทอยู่นะทุกคน แล้วก็ดูแบบว่า neighborhood ก็ดูไม่ขัดตา ยังดูอยู่ในแบบชุมชนนี้ได้อยู่ ว่าปะ โซนข้างหน้าก็น่ารักนะ ดูแบบ ร่มรื่น ดูสบายตา ดูดิ ดูดิ อันนี้ลองลองแบบเปลี่ยนมุมกล้องให้ดู ดูดีแบบว่ามานั่งรอ นั่งจิบชา ซื้อกาแฟมานั่งรอลูกรอหลานเนาะ ก็โอเคนะ พอใจค่อนข้างพอใจ แต่จริงๆเราไม่ได้ตกแต่งเขาเรียกว่าอะไรเซลเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝ้า เออ ฝ้า เราไม่ได้ตกแต่ง เราไม่ได้ตกแต่งโซนฝ้าข้างบนนะทุกคน แล้วก็ โซนด้านหลัง พืชผักสวนครัว ก็โอเค แบบว่า เออ บางวันวิชา free time ก็มาปลูกผัก กิน <laughs> เก็บน้ำผึ้งกิน เอาน้ำผึ้งไปสามารถเรียนคหกรรมต่อได้ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ exterior ของโรงเรียน BoardingSchool โรงเรียนประจำของเราในเมืองจิบบี้พอยต์นะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าเราจะมาทำ interior ข้างในกันว่า เออโรงเรียนแห่งนี้จะมีกี่ห้องแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างข้างใน มีห้องเรียน มีคลาสเรียนอะไรบ้าง แล้วก็ห้องนอนห้องพักจะเป็นยังไง เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำ interior แล้วก็มาทดลองให้ซิมเข้ามาอยู่กัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ